Pimdalha Pachom สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแก้วจะมาทำอะไรคะ
น้องแก้วเราว่าลูกจากลูกบอล
ใช่แล้ววันนี้คลาสวิชาศิลปะจากคุณแม่นะคะ น้องแก้วจะมาวาดรูปจากลูกโป่งอ้าวน้องแก้วแล้วสีอยู่ตรงไหนคะ
สีอยู่ในลูกบอลค่ะ
อ้าวสีอยู่ในลูกโป่งเหรอไหนคุณแม่ดูซิโอ้สีอยู่ในลูกโป่งจริงด้วยค่ะอ้าวแล้วน้องแก้วจะวาดยังไงอะลูกเวลาสีอยู่ในลูกโป่งน้องแก้วจะทำยังไงคะ
ใช้เข็มจิ้มแต่ก่อนอื่นน้องแก้วต้องมีเสื้อกันฝนค่ะ
<laughs> ต้องมีเสื้อกันฝนเหรอโอเคค่ะนี่เลยค่ะเสื้อกันฝน
เพื่อนคะตอนนี้น้องเกลก็ใส่เสื้อกันฝนเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วน้องแก้วทำไมต้องใส่เสื้อกันฝนคะ
สีในลูกโป่งจะได้ไม่เลอะเสื้อค่ะ
ใช่แล้วถ้าใครไม่มีก็คือใส่ผ้ากันเปื้อนได้นะคะโอเคน้องเกล
นะคะค่ะอืมขาดอะไรเป็นบางอย่างแล้วคะก็คุณแม่ไงคะเพื่อนๆ
<laughs> คุณแม่ก็อยู่หลังกล้องนี่ไงคะอ่ะเดี๋ยวคุณแม่จะไปหยิบเข็มมาให้น้องเกลนะคะ
เย้ ขอเวลาแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆ
เกลได้เข็มมาแล้วค่ะระวังจิ้มมือนะอ่ะน้องเกลจะจิ้มลูกโป่งสีไหนอันแรกคะ ดูสิ
พิง
สีพิงค์อ้าวหนึ่ง สองสาม โอ๊ย <laughs> เป็นไงบ้าง
สนุกมาก
อุ๊ยโอ้โห นี่ไงสีเลอะกระดาษละอ่ะแล้วต่อไปน้องเกลจะเอาสีไหนอีกคะ
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้าเอาจอเลยค่ะ ยาฮู อ่ะเจาะต่อเลยค่ะ
ต้องหลับตาค่ะ
น้องเกลต้องหลับตาเลยเหรอคะจิ้มต่อเลยค่ะน้องเกลจะเอาสีไหนคะ
สี ม่วงเลยค่ะ
อ่ะจิ้มเลยค่ะ
ไม่เอาดีกว่าเปิดใจแล้วเอาสีค่ะ
อะไรนะคะเหมือนอะไรคะ
จุดประทัด
เหมือนจุดประทัดเลยเหรอคะอ่ะโอเคค่ะเหลืออีกไม่กี่ลูกแล้วค่ะแล้ว
เหมือนจุดพลุ
ไหนแล้วดูสีหูสีของน้องแก้วเป็นไงบ้างคะเนี่ย
หลากหลายมากนะคะต้องรีบเจาะนะคะ
สวยไหมคะ ใช่ค่ะ โอ้โหเพื่อนๆนี่ตอนนี้ดูสภาพหน้าน้องเกล <laughs> แล้วไหนดูมือสิคะ <laughs> และนี่ก็คือผลงานของน้องเกลค่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
สวยไหมคะ
ตู้ต้นต้น
มันยอดมาก
โอ้มีหลายสีเลยสวยมากๆเลยนะคะสดใส นี่ เป็นยังไงบ้างคะน้องเกลไหนน้องเกลว่างานศิลปะของน้องเกลวันนี้รูปเหมือนอะไรคะเหมือนอะไรคะ
เล่นเบอร์
เหมือนอะไรคะ
เล่นโบ
เหมือนเรนโบว์เหรอเหมือนพลุไหมเวลาที่เราไปดูอะที่เราเคยไปดูที่ริมหาดพัทยา
เหมือนเลยค่ะ
เหมือนเลยเหรอคะโอเคเป็นไงวันนี้วิชาศิลปะของคุณแม่สนุกไหมคะ
เพื่อนๆคะ น้องเกลอยากอยากจับอีกค่ะ
อยากจากอีกเดี๋ยวคุณแม่ทำให้ใหม่อ่ะน้องเกลบอกเพื่อนๆอย่าลืมติดตามชมน้องเกลด้วย
ช่อง Pimdalha ไม่ชมเอ้ยชม
<laughs> ช่อง Pimdalha Pachom นะคะอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้ว
บายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีค่ะสภาพและกันบ้านของทุกคนนะคะ
<laughs>